สด
ครับ
จำเสียบ
เป็นอาจารย์เหลี่ยมมันแตกต่างกันบ่
ได้กินเขาลาบเป็ด
เอาสูตรของอาจารย์นี่สุดยอดครับผม
จะดำจะดำใช่ปะ
ย้อมไปย้อมอาจารย์ไป
แซ่บแซ่บ
นั่นละนั่นละ แซ่บครับ
ต้องยกให้เป็นอาจารย์เลย
อันนี้อาจารย์ดอนเนี่ย
ครับผม
ก็พอแซ่บ
แซ่บครับผม เราจะไปเก็บแซ่บรวดอาจารย์ดอนสโลแกนว่าตาจะมาเก็บแซ่บรวด
ตำปลา ตำปลาลาบเป็ด อ้ำไก่เนี่ย ต้มเป็ด
ไปตัวเจ้าของเจ้าทินเจ้าของพัดไปตัวเนาะ
บอกว่าเมื่อกี้นะไม่กินขอวันเจ้า
แล้วก็
ถึงว่าไม่สีไม่กินขอวัน
ครับผม หมอลำทีมงานของ หมอลำดังแห่ง บุรีรัมย์ของเขาครับผมแพ้ภาคอีสานกับว่าอะไรครับผม ทีมงานของเพชรศรีเสียงเสน่ห์มีอาจารย์บอมอาจารย์ฟิวอาจารย์บอมครับผม อาจารย์เหลี่ยมครับผม อาจารย์สุรัตน์ครับผมสุรัตน์ครับผม อาจารย์รักครับผม
อาจารย์เบี้ยวเนี่ย
แก้วหวานครับผม
แก้วหวานสถาน
ล้ำแห่งจังครับผมล้ำหมอ เป็นสองหมอครับผม หมอแค้นกับแมนหมอล้ำกับแมนครับผม
หมอยากับเปลี่ยนนะครับ
หมอยากับแมนสีแดงเดียวครับผมสีแดงเดียวสีดักหัว โอ้ยเราดูยางครับผมนี่แหละก็สุดยอดคน
เสียเลยเสีย บอกว่า
ได้สุดยอดคนครับผม
กินข้าวเที่ยงแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
เอามือกล้อง
โดนๆได้กินข้าวครับทีมงานเทนึงแบบ ทั้งมีความสุขทั้งดีใจอะค่ะ
ข้าวเสีย
ฝากความคิดฮอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC สุขุสุขคนเด้อค่ะทั่ว
ประเทศ
ประเทศทั่วภาคอีสานของเราเลยค่ะ
ทิ้งไปเนี่ยใกล้เนี่ย
พอดีไม่กินของมาอาจารย์ดอนทงนา
อาจารย์โจอาจารย์โจ อาจารย์โจครับผม
อาจารย์โจน้ำแดง
ครับผมน้องงัวครับผมน้องงัวน้องงัว เอาจากข้าวเหมาเอาจากข้าวเหมา
เอาลงผีน้ำแดงละยกจานไปเลย
บ่ได้กินดอกหมาบ่ได้กินดอก
นี่จั่วซัวจั่ว
ซอจุซอจุอาจารย์โจซอจุ
ซอจั่ว
ซอจุผมน้องงัวผม เอาหนึ่งงัว
อาจารย์โจ
น้องว่าจะไปยี่เลิศ
ครับผม
เป็นไงอาจารย์บอมแซ่บปะ
สุดยอดครับ
แก้วจานเหลี่ยมครับผมกินว่าจานเหลี่ยมกันบ่มีจานเหลี่ยมบ่แซ่บครับผมแก้วของล้ำเด็ดขาดครับผม
แล้วปรุงไม่ล่ะครับผม เอามานั่งกินกับแม่แล้ว
สุดยอดต้มเป็ดกับแซ่บ
ครับ ผมมากินน้ำอื่นของผมกินแตำเป็ดนี่แหละเพราะว่ามัน โดนผมได้กินแต่นึงมีเวลาสิเฮ็ด
ผมตัดสินใจเมื่อไหร่วะ
ไม่นาน
ว่าจะกินอันใด
มันหลายอย่าง
หลายอย่างพวก
วันนี้แล้วกบเลยแล้วกบ
แล้วกบดักตี
แล้วกบดักตี
โอ้
ยังมี
กบดักตีกบ
กับตำหมกตัว
บอกกบดักตี
กินหลายบ่ได้
เอาใส่หีมันเลยดักตี
เปิ้ลเนาะ
กบดัก กบดักตี
เขาเข็ด